พระอิจฉาโยมสอนธรรม ผมก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนาะ ฆราวาสสอนธรรมเพิ่นก็สอนของเพิ่น พระก็ต้องสอนของพระ แต่พระมาตีตีนโยมสอนธรรม ผมว่ามันบ่ถูก เดี๋ยวผมมีคลิปให้เบิ่ง
ไม่เข้าไปตีความในพุทธวจนะพระบาลีนั้น หรือแปลไปเป็นอย่างอื่นตามความชอบใจของตนได้ จะต้องมีความซื่อตรงต่ออักขระพยัญชนะภาษาบาลีนั้น ถ้าคุณมีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีโดยการเรียนบาลีไวยากรณ์มาก่อน อันนี้ก็เป็นข้อที่จะพึงบอกเรียกว่า สามารถที่จะเอาความแปลภาษาไทยที่มีอยู่ในหนังสือพุทธวจนะของวัดนาป่าพงนั้น มาเทียบเคียงดูได้ว่าตรงตามอักขระพยัญชนะภาษาบาลีแปลออกมาได้ถูกต้องหรือไม่เพียงไร อันนี้ก็เป็นข้อท้วงติงที่ไปถึงคนตื่นธรรมสักหน่อย อาตมาก็อยากจะพูดอยู่ในประเด็นหนึ่ง ก็คือก้านบัวบอกลึกตื้นชลธารมารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ ยอมหญ้าเหี่ยวแห้งหรือ บอกลายแสลงดิน คนที่ติดตามคนตื่นธรรมมา ในการแสดงออกของเขาทางถ้อยวาจา ก็คงพอจะทราบว่าถ้อยวาจานั้นเป็นอย่างไร เป็นผรุสวาจาเป็นคำหยาบหรือไม่ ก็เห็นแต่ออกกูกูมึงมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ ถูกสะกิดต่อมโทสะหน่อยก็ไม่ได้เลยทีเดียว โทสะก็พุ่งขึ้นมาทันที ออกกูออกมึง หมายความว่าอย่างไร อันนี้คือผู้ตื่นธรรมใช่ไหมเนี่ย ผู้ตื่นธรรม อาตมาอยากให้หัวข้อธรรมบรรยายในวันนี้ว่า คนตื่นธรรมแต่ธรรมไม่รู้และไม่ได้อยู่โดยธรรม เป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ คนตื่นธรรม
นี่สอนให้
หรือว่า
ถึงว่า
รู้แต่ละเบิกบานโดยธรรม
พระ ไปอิจฉาโยมซะแล้วนะ
ผิวพรรณวรรณะหน้าตาของผู้นั้นควรจะเป็นอย่างไร
แค่ก็งงนะว่า
ถ้าเป็นผู้
หน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
รู้ธรรมและอยู่ใน หมายว่า จะอยู่โดยธรรมนั้น
โยม
รู้ธรรมอย่างลึกซึ้งแล้วอยู่โดยธรรม
จะสอนธรรมะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
ผิวพรรณวรรณะของผู้ที่มาพูด
กับพระท่านพระท่านก็สอนไปผมไม่ได้ว่าท่านเลยนะ
ที่ผ่องใส
แต่ท่านไปยกเอาคนที่สอนธรรมะมาตีติงผมว่ามันไม่ใช่นะ
แต่นี้หน้าตา ของคนตื่นธรรมเป็นอย่างไรล่ะ ไม่มีร่องรอยของความผ่องใสปรากฏให้เห็น และยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตที่ประกอบไปด้วยโทสะ เวลาที่ถูกสะกิดต่อมโทสะออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าก็ออกกูออกมึงขึ้นมาทันที วาจาก็ไม่ได้แสดงถึงความนอบน้อมต่อธรรมแต่ประการใด แล้วก็เป็นการพูดแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน ที่กระแทกกระทัน อาตมาได้ฟังคลิปของเขาอยู่ครั้งหนึ่งความจริงก็ไม่ค่อยได้ติดตามฟังสักเท่าไหร่เพราะว่าเห็นวาจาที่แสดงธรรมออกมาของเขานั้น ไม่ค่อยจะสุภาพน่ารับฟัง เขาบอกว่าสมัยแรกที่ทำการไลฟ์สดอยู่นั้น ก็พูดจาแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนี่แหละแล้วก็มีคนติดตาม
นี่แหละเขาบอกว่า
การไลฟ์สดของเขา ก็เพียง
คนที่ บวชมานาน
แต่พอมีคนมาถาม
จะไม่ค่อยฟังคนอื่นนะ
ด่ากลับไป
ตัวเองอาจจะถูกเสมอ
ใช้ผรุสวาจาพูดจากระทบกระเทียบหรือด่ากลับไปเช่นนั้นกลายเป็นว่า ยอดวิวของคนที่มาชมการไลฟ์สดของตน ก็พุ่งขึ้นไปเป็น สองสามหมื่น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เลยใช้วิธีในการเผยแผ่ธรรมด้วยการด่าทำนองนี้ อันนี้หมายความว่าอย่างไรเนี่ยตายละ การที่เราเผยแผ่ธรรมจะต้องด่าใช่ไหมเนี่ย ถึงจะมีคนผู้ฟัง ทีนี้มันก็มีคนฟังอย่างที่ว่านั้นด้วยอาตมาก็มองเป็นเรื่องขำขันเสียมากกว่าเนี่ย คนที่มาติดตามก็ประมาณว่า ก็ชอบความหยาบคายพอๆกัน พูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเอง จึงมาชอบการพูดการแสดงอย่างนี้ ที่ออกของกูมึง ซึ่งไม่ควรที่จะมา
นี่ทำไมถูก
แผ่ธรรม
จริตท่าน
ในลักษณะแบบนี้
ท่านก็ว่าคนอื่นซะงั้นเหรอ ท่านเอ้ยการที่จะสอนธรรมะคนนะก็ไปเรื่องธรรมะเลยจะมาตีติงฆราวาสที่เขาสอนธรรมทำไมกันล่ะ
ที่ธรรมาท้วงติงใน ถึงว่า คนตื่นธรรม ไม่ได้อ่านพระวจนะพระบาลี กำหนดจดจำทุกคำทุกตัวอักษร คือทำการบ้าน ในเรื่องนั้นมาเป็นอย่างดี เสร็จแล้วเขาก็มา พูดในทำนองใช้โวหารของตนเอง อาตมาก็ไม่อยากจะใช้คำว่ามั่วนะ ก็คือ พูดตามสำนวนโวหารของตนเองที่ไม่ตรงกันกับแหล่งต้นเดิมของพระวจนะพระบาลี ที่มีอยู่ ในพระไตรปิฎกนั้น อย่างเช่นที่เขามาพูดในครั้งหนึ่งว่า
คอลเลนครั้งนี้เราจะไป ไหนกันดี ไปได้
สักครู่นะ
ที่ บีเอ เอส ห้า จี โอ้จริงๆทุกที่ได้เหรอ อืม
นี่แหละเขาบอกว่า คนคนสอนก็ คนสอนธรรมะก็เป็นโยม อีกคนก็เป็นพระ คือโยมเบียร์ เขาเป็นโยมเขาสอนธรรมะเข้าใจง่ายใช้ภาษาชาวบ้านเนาะ แต่ พระ ก็จะใช้อีก ภาษาหนึ่ง เพราะมันจะใช้เหมือนกันไม่ได้ ผมก็เข้าใจท่านนะ แต่โยมก็คือโยมฆราวาสก็คือฆราวาส ท่านจะให้โยมไปทำจริตเหมือนพระและสอนธรรมะมันไม่ใช่ท่าน คือ จะว่ายังไงอ่ะ อย่ายกตัวเองเป็นที่ตั้งและให้คนอื่นทำตาม เพื่อให้ถูกจริตตัวเองซึ่งมันไม่ถูกครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฟังท่านไปอีกสักนิด
พระเจ้าตำหนิติเตียนว่าการที่พระภิกษุ
ท่านไปไหนละ
วัดของตนเอง
ขอโทษนะ
เรื่องจริงนั้นไม่ใช่พระภิกษุท่านอยากจะได้บาตร บาตรไม้แก่นจันทร์ที่สลักเป็นรูปบาตรนั้น เศรษฐีท่านหนึ่งได้โยงขึ้นไปด้วยไม้ไผ่ อยู่ที่หลังคาเรือนของตนที่สูงมาก แล้วก็บอกว่าถ้าใครเป็นพระอรหันต์ก็ให้มา เอาบาตรนี้ไป ในเรื่องนี้สำหรับผู้เรียนบาลีได้ฟังคนตื่นธรรมพูดแล้วเขาก็ขำกัน ว่ามันไม่ตรงกับเนื้อเรื่องที่มีอยู่ใน คัมภีร์ธรรมปทัตถกถา ที่เป็นคัมภีร์ในชั้นอรรถกถาของพระไตรปิฎก ไปพูดถึงเรื่องของการที่เปรียบเหมือนกับแพ ที่ใช้สำหรับข้ามฟากไป ก็ด้นไปไม่รู้เป็นเรื่องอะไรละ ที่จริงแล้วเนื้อเรื่องจริง แพตรงนั้น พระพุทธเจ้าเปรียบเป็น สมถญาณกับวิปัสสนาญาณ ทีนี้คนตื่นธรรมก็ไม่รู้พูดเปรียบเป็นเรื่องอะไร อาตมาผู้รู้ข้อมูลจริงอยู่เนี่ยจะรู้ว่า คนที่มาพูดมาแสดงนั้นน่ะพูดตรงตามข้อมูลจริงที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ หรือเป็นการพูดด้นไป เป็นการมั่วไป ไม่อยากจะใช้คำว่าเข้าข่ายบิดเบือน แต่มันก็อยู่ในข่ายนั้นว่า เข้าข่ายว่าบิดเบือน เพราะว่าไม่ตรงตามแหล่งต้นเดิมของข้อมูลพุทธศาสนาที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือ
เดี๋ยวก่อนนะท่าน
คาถา
ผมว่าไม่ใช่ละ
อันนี้ก็ขอให้ไปพิจารณาสักหน่อยนะว่า
ถ้าโยมเบียร์บิดเบือนนะผมว่าไม่ใช่ละ
คุณเป็นผู้
จะบิดเบือนได้ยังไงเขาสอนให้มันฟังง่าย
รวม สารที่เดียวหรือไม่
ให้มันเข้าใจง่าย
ก่อนที่จะมาเผยแผ่พระธรรมคำสอน
พูดอ้อมไปอ้อมมาเหมือนพระมันไม่น่าฟัง มันเหนื่อยโยมเขาไม่อยากฟัง
เผยแผ่พระศาสนา
นะท่านนะ
พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามหรอกสำหรับคนที่เป็นฆราวาสญาติโยม เพราะก็ตรัสบอกเอาไว้ว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้โหสูตร สดับตรับฟังทรงใจว่ามีความกล้ากล้าหาญ ในการที่จะทำปรปวาทะ กล่าวแก้ถ้อยคำของบุคคลอื่นที่มาก้าวล่วงจ้วงจับทำให้นาย ให้วิปริตผิดเพี้ยน ก็ควรที่จะมาพูดมาแสดงธรรมมาเผยแผ่ธรรมได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ควรที่จะทำการบ้าน แบ่งศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากแหล่งต้นเดิมคือพระไตรปิฎก แล้วสามารถที่จะ เอาความแปลที่มีอยู่ในพุทธวจนะนั้นไปเทียบเคียงกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลีที่อยู่มาในพระไตรปิฎกได้ ว่าเป็นอย่างไร ถ้าถึงขั้นนี้ก็จะมีความปลอดภัยในการเผยแผ่พระศาสนา ที่ตรงตามข้อมูลเดิมที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก อย่างไม่วิปริตผิดเพี้ยน แต่ในข้อนี้ก็ ชื่นชมเขาในแง่ ลักษณะที่เป็นชาวบ้านชาวบ้าน ก็กลายเป็นเรื่องตลกโปกฮาสนุกกันไป เห็นหลายคลิปที่เอาเสียงของคนตื่นธรรมนี่มา ออกคลิปของตนผู้หญิงก็ถามเสร็จแล้วก็มีคลิป
นี่แหละ
มีเสียงของ
เขาเรียกว่า
คนตื่นธรรมนี่พูดออกมา
ตบหัวและลูบหลัง
กูกูมึงนะ
ท่านเนอะไม่น่าเลยนะ
นี่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับ
หน้าที่สอนธรรมะของเราสอนไป
เป็นเรื่อง สนุกสนานสวนสนานสำหรับพวกเขาไป
คนเขาจะฟังแบบไหนให้เขาเลือกฟัง
ก็เป็นเรื่องผ่อนคลายได้อีก
ให้เขาฟังแล้วมันมีประโยชน์กับทุกคน การแสดงธรรมะของทุกคนมีประโยชน์ทั้งหมด
ตามที่ได้ปรารภกัน
ไม่ใช่จะต้องไปจับผิดว่านู่นนี่นั่น
ฉันขนมเค้กของ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านนะ
แล้วก็ของคุณก็ไม่มีหัวหอม ความจริงก็ไม่อยากจะยุ่งนะกับเรื่องนี้ อาตมาก็ไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้ว กับฆราวาสญาติโยมที่เป็นไปในทำนองนี้นะ ปั่นกระแสสร้างกระแสกันขึ้นมาและสุดท้ายก็กลายเป็นข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ในพระพุทธศาสนา ถ้ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น ควรพิจารณาให้มากแล้วว่าข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร และควรที่จะสงบระงับข้อขัดแย้งนั้นได้อย่างไร ได้ตรงตามธรรมหรือไม่ ก็ขออนุโมทนาศิษย์เก๋พี่สาวเอที่ส่งเค้กรสกาแฟมาถวายและ
สุดท้ายนะ ผมก็ว่า
วันนี้เราไปได้เครื่องปั้นดินเผามินิมา เดี๋ยวเรามาลองทำ
มันเป็นอย่างนี้ พระนะ คือจะให้โยม พูดให้ถูกจริตตัวเอง เขาเป็นโยมเขาสอน มันก็ เป็นเรื่องของโยมนะ พระเราก็อยู่ในธรรมวินัยเราปฏิบัติของเรา เขาสอนดีสอนไม่ดีเขาสอน เราทำยังไงสาธุ ขอบคุณมากที่ช่วยสอน ในเมื่อพระมันสอนไม่ได้อะ พระมันไม่มีความรู้ เขาสอนเราต้องฟัง แต่ท่านต้องฟังเขาด้วยนะ ช่องของท่านก็ ท่านยังไม่กล้าเปิดคอมเมนต์ให้คนอื่นไปคอมเมนต์เลย จะทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะท่าน ฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ฟังแค่คลิปเดียวสองคลิปแล้วไปตัดสินว่าโยมเบียร์ผิดนู้นผิดนี่ผมว่ามันไม่ถูก กรณีแบบนี้นะท่านเขาเรียกว่า หิวแสง ไม่งั้นก็มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำท่าน ไปละผม พูดได้แค่นี้ถ้าพระจะคิดแบบนี้นะแต่ผมไม่คิดแบบท่านนะ แล้วผมไม่ชอบด้วยที่ท่านมาว่าฆราวาสผิวพรรณวรรณะอย่างงุ้นอย่างเงี้ย ผมไม่โอเคครับ